สิ่งเสด็จพ่อครั้งนี้ข้าคงไม่เหลือใคร
หน้าเหมือนคน
ที่คอยชี้แนะ และให้คำปรึกษากับข้าเทพใด
หน้าเหมือน
ผีหาซาตานตัวนั้นสิงใจเจ้าอยู่ ถึงพูดคำนี้ออกมา
พ่อพูดจริงๆลูก
สิ่งของเสด็จพ่อยังไม่ทันไรเลย ที่จะหักกิ่งโพมารองนั่ง
มันไม่ใช่แบบ
โดยข้าเทพไต นั้นเป็นเครื่องมือ ทำให้ท่านสบายในภายภาคหน้าอย่างนั้นหรือ
มันไม่ใช่แบบนั้นลูก
ท่านสำคัญตัวผิดไปแล้ว ออกหลวง นี่เมื่อท่านพูดท่านทำไม่เกรงใจใคร เราก็ไม่จำเป็น ต้องเกรงใจใครทั้งนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ฟังพ่อก่อนลูก
ขุนตาล สั่งทหารของท่าน จับตัวออกหลวง ไอ้ข้าราชการปากพ้อย ไปขึ้นตะแลแกงแล้วตัดหัวมันไป
รับได้เก้า เทพไตรลูก
ทหาร
จับตัวไป
รับได้เก้าพี่ค่ะ
ออกหลวง ไอ้เต่า หน้าสิวหน้าขวานยกมือมานี่ เขาจะฆ่ากันตายอยู่แล้วยกมายกมือทำไมมีอะไร
ก็ฉันเอ่อขอขอประวิงเวลาการประหารชีวิต
อะไร ปังอาจ มึงขอประวิงเวลาการตัดหัวออกหลวง
ใช่
อ๋อมึงเชื่อมันพ่อกูเหรอ
เชื่อ
มึงเชื่อ
เชื่อ
เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะอะไร
เพราะ
เพราะอะไร
กระบอกฉันเป็นคนรักเด็ก